This video was brought to you by Stormberg, A Better Route Planner, Mister Green, Kempower and Marcus Bil. Good morning อ่าเราได้ขับจาก Gøteborg เมื่อเช้าแล้วนะ ผมก็ต้องเงียบหน่อยเพราะว่าลูกกำลังหลับนะ แล้วก็ตอนนี้เรามาถึงใกล้ๆชายแดนนะที่นูยบีแล้วเรากำลังจะช้อปปิ้งนะ แล้วก็เราเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมกะว่าเราจะชาร์จที่นี่ระหว่างเราซื้อของ แต่ว่า เออ เราไม่มีสายชาร์จเนี่ยมันมีที่ชาร์จเพียบเลยนะ เยอะมากเลย แต่ว่ามันเป็นแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คดูนะ ใช่มันจะเป็น Type ทู ปัญหาคือมันเป็น Type ทู แล้วเราไม่มีสายชาร์จ Type ทู เรามีแต่สายชาร์จฉุกเฉิน เออโอเค ก็แปลว่าเราต้องย้ายรถหน่อย แล้วก็ <laughs> ขากลับก็ต้องแวะไปชาร์จ เพราะว่าเราไม่มีไฟฟ้าพอถ้าเราจะตรงกลับไปบ้านจากนี้ อิซาเบลตื่นแล้ว เนี่ยหน้าเหมือนป้อมไง <laughs> หน้าหน้าเหมือน <laughs> เดี๋ยวฉันนั่งมั้ง อ่าคนสวยตื่นแล้วว่ะ หลับตั้งนานเลยนะอืมเดือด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  โอเค อันนี้เป็น shopping center มันจะมีคนนอร์เวย์นะ มาซื้อของที่นี่เยอะมากเลยนะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเยอะเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าราคา เอ่อ ที่นี่อ่ะมันมันขึ้นขึ้น แล้วก็ที่นอร์เวย์ไม่ค่อยขึ้นเยอะ เพราะ ก็ดีไม่ต้องอึดอัดไป <laughs> โอเค แต่ว่ามันก็ยังคนเยอะนะอืม อ๋อมีที่ชาร์จอ๋อมีที่ชาร์จที่นู่นแต่ช่างมันช่างมันไม่เป็นไรแล้วแวะไปเอาเอ็นเตได้ขากลับ โอเคเราเลือกกิน Thai บุฟเฟ่นะ อันนี้น่าจะเป็นคน Thai ทำนะ เนี่ย แอมบอกว่าลำดี แล้วก็จะกินที่นี่นม แล้วก็อิซาเบลได้กินส้ม อืมชอบกินส้มอ่ะ <laughs> อ๋อเริ่มงองานแล้ว เนี่ยมันตลกนะเมื่อก่อนนะ ถ้าแอมจะไปช้อปปิ้งนะ ก็จะไปดูเสื้อผ้าหรือว่ากระเป๋า หรือว่ารองเท้า อ่าตอนนี้นี่ เราไป baby shop แล้วก็ แวะไปร้านของเล่น <laughs> ทุกอย่างมันเปลี่ยนนะ แล้วก็ตอนนี้ อิซาเบลก็อ่าชอบตุ๊กตานี่ อิซาเบลก็ให้ ต้องอุ้ม ต้องอุ้มอย่างเดียว ก็ รถเข็นเด็กก็กลายเป็นขนของ <laughs> อ่ะซื้อของเสร็จแล้วนะ เนี่ยแล้วก็เลือกอะไรที่มันถูกที่นี่นะที่สวีเดนเนี่ย โอเค เราต้องเอาลูกเข้ารถเอาของเข้ารถ ตอนนี้เราก็มี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่นะแล้วก็เราต้องชาร์จ แป๊บเดียวนะก่อนไปถึงบ้านเนี่ยก็จะแวะไป Ionity Rygge แล้วก็ถ้าเรากดเอ่ออย่างนั้นนะกดเอ่อ เอ่อฮะ งงเลยโอเคมั้งแล้วก็กดอันนี้ แล้วก็นะเอ่อรถมันคำนวณว่าตอนเราไปถึง Rygge เราจะเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะแล้วนี่ลูกก็ไงแล้วต้องไปแล้วต้องไปแล้ว แล้วก็เช็คดูว่าแบตเตอรี่มัน สิบหกถึงสิบแปด องศาโอเคก็น่าจะโอเคมั้งตอนเราไปถึงก็นะไม่รู้จะชาร์จเร็วแค่ไหนนะ โอเคป่ะต้องไปแล้ว เรามาถึง Ionity Rygge นะครับ แล้วก็เนี่ย เนี่ย บี วาย ดี Han นะ มีที่นอร์เวย์ตั้งหลายคันแล้วนะครับ ผมได้ติดต่อ บี วาย ดี ที่นี่แล้วแต่ว่าเขาไม่ตอบนะติดต่อไปตั้งหนึ่งเดือนก่อนแล้วนะ แล้วเนี่ยจะดูนะที่นี่นะ Circle K เขาสร้าง Hypercharger ตั้งหลายอันเลยเนี่ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดนะนะสามร้อยกิโลวัตต์ แล้วก็แชร์กัน เอ่อคิดว่ามันเป็นมันเป็น CHAdeMO CHAdeMO หนึ่งอันมั้งแล้วก็ ซี ซี เอส สองอัน แต่ว่าโอเคอ่า แล้วก็ที่ Ionity วันนี้นี่คนเยอะหน่อยนะแต่ว่าผมก็ได้ที่ว่างที่หนึ่งเนี่ยนะ แล้วก็ เอ่อ ไอ ดี Buzz นะมันเป็นเจ็ด แปดสิบสองกิโลวัตต์ hour เอ่อ gross capacity นะ ประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลวัตต์ hour net capacity แล้วเดี๋ยวเช็คดูนะว่าชาร์จเร็วแค่ไหน อู้ร้อยแปดสิบแปดกิโลวัตต์ <laughs> โอเคเนี่ยมันชาร์จเร็วนะเนี่ยแปลว่าเราต้องเติมไม่นานหรอกอาจจะเป็นอีกไม่กี่นาทีแล้วก็กลับไปบ้านได้แล้วนะ ลูกกำลังหลับนะ แล้วก็ แม่มันก็หลับเนี่ยนะ หลับทั้งคู่เลยนะ โอเคแต่ว่า ตอนนี้เราได้ คำนวณให้รถคำนวณนะเรารถมันกะว่าเราจะถึงบ้านแล้วก็เหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะพอนะ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้มันมันไม่ได้ชาร์จเหมือนรถเยอรมันมันจะมันจะชาร์จเร็วตอนแบตเตอรี่ต่ำแต่ว่าหลังจากสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันก็เริ่มตกมานะ อันนี้หนึ่งร้อยสิบสี่กิโลวัตต์มันก็โอเคมันก็โอเคแต่ว่า เริ่มใช้หน่อยแต่ว่าเรามีไฟฟ้าพอแล้วก็กลับบ้านมา เรากลับมาถึงบ้านนะครับ แล้วก็เนี่ยจากออสโล ไป Gøteborg แล้วก็กลับมานี่นะ ไปกลับนะ หกร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร ก็ไม่ได้ไกลมากนะ แล้วก็เอ่อเจ็ดสิบโอเค เราขับมัน mix เป็นในเมืองด้วยแล้วก็ซูเปอร์ไฮเวย์นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสอง วัตต์เอาต่อกิโลเมตร โอเค วันนี้มันเยอะหน่อยเพราะว่าฝนตกนะครับ แล้วก็เย็นหน่อยนะวันนี้ก็ กลายเป็นอย่างนี้นะตอนนี้เราก็กำลังชาร์จเนี่ยนี่เหลือโอเค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อกำลังชาร์จที่บ้าน มันก็รับ ห้า ห้าจุดหนึ่ง กิโลวัตต์นะ แล้วก็แบตเตอรี่ก็เริ่มเย็นนิดหน่อยนั่นนะก็โอเคก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผมก็จะเอารถนี่ไปคืนนะ แต่ว่าเนี่ย <laughs> อ่านี่นะไม่รู้ว่าเห็นมันดูออกไหมนะว่า รถคันนี้นะมันมีมันมี heated windscreen นะ อ๋อโอเคที่นี่เนี่ยเนี่ย มันแตกมันมีหินไปโดนใส่ ที่อุดบอลหรอเมื่อเช้านะครับ แล้วก็ไม่รู้นะว่า โอเค อันนี้มันมี insurance นะ มันเป็นของมันเลยเป็นบริษัทที่ import Volkswagen ที่นอร์เวย์เขาก็มีประกันดี แต่ว่า ถ้าถ้าต้องซ่อมเองนะ ไม่รู้นะว่า กระจกข้างหน้าเนี่ย ถ้ามันมีฮีเตอร์นะนะ มันจะแพงแค่ไหนอ่ะ <laughs> โอเค เนี่ย ข้างหลังนะ จะดูนะ มันเต็มแค่ไหนนะครับ เนี่ย เรามีกระเป๋า มีของ มีอะไร แล้วก็มีอาหาร มีเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอเค เต็มเลยนะ เดี๋ยวผมต้องขนของ ออก <laughs> แล้วก็ใส่ในกลับไปในบ้าน แล้วก็ตอนนี้เราได้เอา car seat แล้วออกนะครับ เนี่ย ผมก็ว่า Volkswagen นี่มันก็สบายดีนะ รถตู้เนี่ยเนี่ย มันมีที่เยอะนะครับ โอเค มันมีข้อเสียอย่างนึงนะ คือประตู เอ้ย ไม่ใช่กระจกข้างหลังเปิดไม่ได้เลยนะครับ แอมก็ได้ถามนะว่าเปิดได้ไหมผมผมว่าเปิดไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังสบายดีนะนี่ไหนมีที่เยอะมากให้สบายดี เออปิดนี่ซุป แล้วก็โอเค อ่ะ ก็มันเป็นยังไงเนี่ย ใช้คันนี้ขับไปเที่ยวเป็นยังไงบ้าง ผมก็ว่า ดีมากนะครับรถตู้แต่ว่าโอเค มันไม่ได้สบายเหมือนรถเก๋งนะครับ มันจะมันรู้สึกใช่ช่วงล่างมันจะเด้งนิดหน่อย แล้วก็มันอาจจะเก็บเสียงไม่ดีเท่าแบบคันอื่นที่มัน พรีเมียมกว่านี้ แต่ว่า มันก็ไม่ได้แย่มากนะ ใช่ มันก็มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ที่ผมชอบนะคือมันมันชาร์จเร็ว แล้วก็วิ่งได้ไกลแล้วเกี่ยวกับชาร์จอะไรไม่มีปัญหาเลยนะ แล้วก็ชาร์จที่ Airbnb นั่นนะแล้วก็ไม่ได้ไม่ต้องการชาร์จในเมืองเลย แล้วก็แค่แวะไปชาร์จขากลับขาไป แล้วแล้วก็ไม่นานนะ หรือว่าเราก็ระหว่าง เรากินข้าวเราก็ชาร์จรถประมาณนั้นนะก็สบายมากเลยนะคันนี้นะ ไอ ดี Buzz นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์หน้าหรือว่าต่อไปนี่ ดูก่อนนะเราจะใช้คันไหนนะ เราก็ต้องหนีรุสนะครับ <laughs> ใช่ผมลืมอธิบายว่ามันคืออะไรนะครับ ทุกปีนะ มันจะมีคนที่เขาเรียนจบ อ่ามันเขาจะอายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปีนะ แล้วก็ เอ่อเขาจะ celebrate ว่าเขาเสร็จจบโรงเรียนแล้วล่ะ แล้วเขาจะมา เอ่อเขาจะแบบกินเหล้าปาร์ตี้กันนะ แล้วแล้วมันเมินเลยอะ หนึ่งเดือนเลยนะครับ มันมันเวอร์ไปนะ ผมว่ามันเวอร์ไปนะ แล้วก็ทุกคืนนะมันจะเสียงดัง หรือว่ามันจะทุกคืนแต่ว่าบ่อยมากนะ พอดีว่าเราอยู่ใกล้ๆปั๊มน้ำมัน แล้วก็ใช่มันมีเอสโซเลเดลูก็แล้วก็มีแมคโดนัลล์ฝั่งโน้นนะครับ ใกล้ๆนี่เลยนะ แค่ ห้าสิบ เมตรจากนี้นะ แล้วก็ มันจะมีรถ รถเมล์รถเมล์ full size นะ ที่เขาเปลี่ยนภายในทำเป็นดิสโก้นั้น แล้วก็มีมี generator มันเสียงดังมาก มันแบบสเตอริโอมันเป็นแบบ ห้า กิโลวัตต์แล้วมันดังดังมากเลยนะ แล้วมันก็ไปจอดเนี่ยตีสองตีสามตีสี่ตีห้านะครับ แล้วก็ รบกวนทั้งหมู่บ้านนะ นั่นน่ะเราก็รำคาญทั้งหมู่บ้านตั้งเราได้อยู่นี่ตั้งเจ็ดปีนะครับ ทุกคนก็รำคาญแล้วก็โทรไปหาตำรวจ โทรไปหาตำรวจมาเลยตำรวจมาช้าหน่อย แล้วก็ไล่เข้าไป แล้วก็ไม่ปรับ จนเรารำคาญแล้วเราก็ อ่ะหนีดีกว่าไปเที่ยว โอเค ก็อย่างนั้นนะ รุสเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวสิ้นปีนี้เราจะย้ายไปยาเสงที่นั่นไม่มีรุสหรอกมันเป็นหมู่บ้านอีกที่หนึ่งที่มันไม่มีบ้านมันไม่มีแมคโดนัลส์ก็จะได้ อยู่สบายดีนะครับ โอเค ตอนนี้ทริปนี้ก็จบแล้วนะ กับ ไอ ดี Bus สุดยอดเลย เสียดายว่าเมืองไทยไม่มี โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เอาก็ไปกันไหม สวัสดีครับ